สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ช่องแปม ThaiPam Family นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นของเครื่องบิน สามสองศูนย์ ไฟไวลำนี้นะครับ วิธีนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการกรอกเส้นทาง แล้วก็แล้วก็เส้นทางก็คือ flight plan นะครับนะครับ แล้ว แล้วก็ระบบไอ้ด้านบนทุกอย่างนะครับ ที่ทำการเปิดพวกนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราเริ่มแรกเรามาเปิดกดตัวนี้นะครับ ก็คือ อ่า หนึ่งกับสองนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามากด อ่า ให้มันขึ้น off อยู่อย่างนี้นะครับ ให้กด on on นะครับ อ่า โอเค แล้วก็มากดตัวที่ซ้ายที่ hover นะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็รอข้อมูลครบนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตรงแถวล่างนะครับ ถ้ามันมืดเราก็เปิดตรงนี้ให้มันสว่างนะครับ อ่า ตรงนี้ครับซ้ายลูกกิ้งนะครับ ลูกหมุนนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆว่าจะสว่างแค่ไหนแล้วแต่เรานะครับ อ่า แล้วก็มีอันนี้อันสองข้างล่างน่าจะมีอยู่นะ โอเค น่าจะหมุนไม่ได้ โอเค อ่า เสร็จแล้วเรามาดูแถวล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นมันมืดไหมฮะ อ่า เสร็จแล้วหมุนตรงนี้นะครับ อ่า หมุนให้สว่างนะครับ อ่า หมุนนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ถ้าแบบว่า MCDU มันมืดเกินไป ให้เรากดคลิกซ้ายค้างนะครับ อ่า ก็ทั้งสองด้านนะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ อันนี้จะโดนแดดไปหน่อย โอเค โอเคนะครับ อ่า เสร็จแล้วเรา อ่า มาด้านขวานะครับ เหมือนกันนะครับ หมุนนะครับ ให้สว่างนะครับ อ่า โอเค หมุนร้อยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็หมุนซ้ายลงล่างได้นะครับ แล้วก็หมุนให้สว่างนะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเห็นเห็นหน้าปัดตรงนี้ไหม มันจะทำให้มืดอยู่นะ เห็นอันนี้ไหมครับ มันอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราหมุนให้มันสว่างนะครับ มืดกับสว่างเนี่ยก็ดับเลยนะครับ อันนี้คือ สี่สิบ ก็คือสว่างแล้ว อ่าอาส่วนอันนี้เราไม่ต้องเปิด เพราะว่าจะเปิดช่วงกลางคืนทั่วตัวตัวหนังสือช่วงกลางคืนนะครับ อ่า โอเค โอเค เสร็จแล้วเรามา ด้านบนต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับว่า เราต้องได้ตั้งแต่ด้านซ้ายขึ้นบน ด้านเอ่อ เดินมาทางซ้ายนะครับ อ่า เสร็จแล้วมากดตรงนี้ เช็คทีหนึ่งก่อนนะครับ อ่า ได้ยินครับ แล้วก็กดตรงนี้ ให้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไร ผมอ่านไม่ออกขออภัยนะครับ อ่า แล้วกดคลิกซ้ายทีหนึ่งครับ อ่า นะครับ ผมไม่ใช่ อ่า ผมบอกก่อนนะนั่นคือว่าผมไม่ใช่นักบินจริงๆ ผมเป็นคนที่แบบเล่นเกมแล้วแบบสนุกสนาน แล้วเราชอบการบิน อ่า แล้วผมก็จะมาบอกวิธีที่ให้ทุกคนเล่น เอ่อ ทำเขาเรียกว่าทำมันแบบว่า ให้ทุกคนแบบ ความรู้ข้อมูลอีกทีหนึ่ง แล้วก็ แล้วส่วนข้อมูลอื่นๆอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่รู้ก็ต้องขออภัยท่านนะครับ ผมก็จะอยากสอนให้แบบให้ทุกคนเล่นเป็นอะไรเงี้ย เอาเขาพอพอเล่นได้ โอเคเนาะ โอเค เสร็จแล้ว อ่า อ่าแล้ว อ่า อ่า เห็นสับตรงนี้ไหมข้างบน อ่านะนะ โอเค เอาละ โอเค อ่า หมุนตรงนี้สามตัวนะครับ แล้วก็ไล่ตั้งแต่หนึ่งไป แล้วก็มา สองนะครับ แล้วก็มาสามอ่า โอเค นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไล่ตรงกลางนี้นะครับ แล้วเราว่าเดี๋ยวเราต้องเช็คไหม อ่า แล้วก็เราจะ test ตรงนี้ก่อน นะครับ อ่า แล้วก็ test เอ พี ยู ครับ แล้วก็ Engine สองครับ เช็ค test นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราไล่มาข้างล่างนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาที่ตัว ตัวนี้ให้เปิดเป็น อ่า ให้ลูก ลูกเมาส์ ลูกศรเมาส์เนี่ยไปทางซ้ายนะครับ ส่วนที่คนที่ใช้แบบอันแบบใหม่นะครับ อ่า มันจะมีหนึ่ง อ่า คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่า เอ่อ ผมไม่ได้เปิดซะด้วยดิ อ่า โอเค แล้วผมก็จะเปิดตัวนี้เป็นออโต้นะครับ อ่า เสร็จแล้วอันนี้มาที่ ให้มาอยู่ที่ เอ อาร์ เอ็ม ตัวนี้นะครับ อ่า เราใช้ลูกกลิ้งเมาส์ข้างในนะครับ ดัน ไม่ใช่ลูกกลิ้งเมาส์ อ่า ลูก อ่า ตัวลูกกลิ้งเนี้ย เอ่อ ลูก เอ่อ ลูกกลิ้งตรงกลางของเมาส์นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ทีนี้ เรามาเปิดตรงเนี้ย เอ พี ยู แต่ว่าอันเนี้ยจะเปิดที่หลังตอนที่เรา เปิด เอ่อ ใกล้เอาเครื่องออกแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มาเปิด นะครับ อืม โอเค ทีนี้เรามาดูข้างล่างนะครับ มาที่ MCDU นะครับ นะ อ่าไม่ห้าแล้ว อ่า ทีนี้เรามาดูตรงตรงนี้นะ เอ พี ยู ตัวนี้นะครับ M เอ่อ MCDU นะครับ อ่า ขออภัยครับ อืม มาที่ตัว ไอ เอ็น ไอ ที ตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายนะครับ อืม อ่า เสร็จ ก็คือว่า เราอยากบินไปไหน ก็คือผมผมบอกว่าผมจะบินไปที่เชียงใหม่ก็คือ บี ที แล้วก็ B บี ที เอส ใช่ครับ แล้วก็ แล้วก็ทับ ทับด้วย อ่า วี ซี ซี เชียงใหม่ปลายทางนะครับ อ่า แล้วกด ลงไปครับ อ่า อ่า เสร็จแล้วครับ อ่า แล้วก็ ส่วนไอ้ flight number ก็คือว่า เราใช้สายการบินอะไร อ่า อย่างผมอ่ะจะใช้สายการบินก็คือ ไทยสมายนะครับ ก็คือ เป็น ที เอช ดี ครับ เอช ดี นะครับ อ่า อย่างเงี้ย บอกว่า หนึ่งหนึ่งหกหก อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ flight number ส่วนค่าตรงนี้ เดี๋ยวจะไปดูใน simbrief นะครับ คืออะไร simbrief คืออะไร เดี๋ยวเรามาดู ก็คือในนี้นะครับ simbrief ก็คือตรงหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสมัครก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็กดมาที่สร้าง flight plan นะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้วเราก็มัน เอ่อ มากรอก เอ่อ อันเนี้ยก็คือสายการบินที่เราใช้นะครับ ก็คือ ที เอส ดี ของไทยสมายก็คือ หนึ่งหกหก นะฮะ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาใส่ครับ เอ่อ ต้นทางก็คือสุวรรณภูมิก็คือ วี บี เอส นะครับ แล้วก็ไปทางก็คือ วี ซี ซี เชียงใหม่นะครับ วี ซี ซี เชียงใหม่นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เราก็จะเลือกว่า อ่า อันนี้เราต้องมีไฟล์มาใส่นะครับ อ่า ถึงจะมีให้นะครับ อ่า ก็คือผมจะใช้เป็น สามสองศูนย์ ดี โอ นะครับ อืม นะครับ โอเค นะครับ อ่า มันก็จะลากมาให้อย่างนี้นะครับ แล้วเข้ามาดูข้างล่างนะ ถ้าแบบเนี้ย บางคนแบบ เออ เราไม่ชอบใช่ไหม มันบอกให้เป็นลงที่หนึ่งแปด ใช่ อ่า อ่า เดี๋ยวผม อ่า ผมจะเปลี่ยนเป็นที่ หนึ่งเก้า แอล นะครับ แล้วก็เป็นลงที่ สามหกนะครับอ่า ลงที่สามหก แล้วก็มา ที่มันก็จะเขียนอย่างนี้ก็คือ J ก็คือตัวของนี้นะครับ ก็คือจะใช้เส้นทางนี้อ่า ส่วนผู้โดยสารก็คือให้ปล่อยมันออโต้เอา นะครับอืม เสร็จอ่าเสร็จแล้วเราก็ ทำการ โหลดอันนี้เข้ามานะครับ อ่า โหลดเข้าไปนะครับอ่า อ่า อ่าทีนี้ไอ้สีส้มไม่ต้องดูนะ อ่าไม่ต้องดูโอเค อ่าโอเคแล้วก็ทีนี้อืม อ่าก็คือความสูงความสูงก็คือ สามหมื่นสี่พัน ฟีตใช่ไหมฮะ แล้วก็เอา ไปที่ MCDU นี่นะฮะก็คือก็คือเราเปลี่ยนเป็นสามสี่ศูนย์แล้วก็ใส่สามสี่ศูนย์ไปครับก็คือ สามหมื่นสี่พัน ฟีตนะครับอืม แล้วก็แล้วก็ค่า ซี ไอ ตรงนี้ ค่า ซี ไอ คือห้านะครับอืมตรงนี้อืมโอเคครับ อ่าเสร็จนะครับอ่าทีนี้เราก็กดเข้ามา ตรงนี้นะครับอ่า อ่าตรงนี้มันยังไม่ยังไม่อะไรนะครับอ่า อ่าแล้วก็ตรงเนี้ยเราโหลดใส่ลงไปนะครับอ่า กดโหลดไปเลยนะครับ เราต้องลิงก์กับ MCDU ตรงนี้ก่อนนะมันต้องมาลิงก์กับเข้ากับ iPad นะครับอ่า ผมลืมบอกข้อหนึ่งแล้วนะ ผมขออภัยด้วยครับอ่าอ่าแล้วก็เราก็ กดเหมือนเดิมครับอย่างนี้นะครับแล้วเน็กอีกหน้าหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับอ่าใส่เรียบร้อย แล้วเราก็มาที่ เอฟ พี แอล เอ็น นะครับก็คือ เอ็ม พี ยู แล้วก็ไปที่ของสนามบินก็คือสุวรรณภูมินะครับ อ่าเสร็จแล้วเรามาตรงนี้ นะครับอืม กดมาหัวข้อบน บนซ้ายนะครับบนซ้ายนะเอาใหม่นะฮะมาที่แพนนะครับมาที่ แอล พี แอล เอ เอ็น นี่ตรงนี้นะครับก็คือคลิกตรงนี้นะครับมุมนี้นะครับมุม ด้านล่างแถวสองนะครับอ่าแล้วก็กดไปที่สุวรรณภูมินะคือบนซ้ายนะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาคำนี้นะครับก็คือ มุมซ้ายนะครับ อ่าเสร็จ เราก็มาที่เราจะออกวันเวก็คือ หนึ่งเก้า แอล นะครับเมื่อกี้ที่ผมดูก็คือผมเลือกไปที่ หนึ่งเก้า แอล ไว้นะฮะอ่า เดินมาข้างล่างนะครับ มันจะมีนี่นะครับก็คือ สิบเก้า แอล นะครับ ก็คือข้อนี้นะครับก็คือตรงนี้อ่า ไปที่ สิบเก้า แอล นะฮะตรงนี้อ่ากดลงไป เสร็จแล้วเราก็เลือกนะ เราถึงหาคำว่า Tango นะครับ คือตรงนี้นะครับ Tango เราก็ไปดูกลับไปดูที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ T A N G สาม J นี่นะครับ มันก็จะเอ่อมันจะ มันจะเป็นคำย่อนะครับ T A N G สาม J นะฮะ ตรงนี้ ก็คือเป็นตัว G ตรงนี้นะครับอ่ากดลงไปนะครับอ่า เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็กด search ตรงนี้อ่าเรียบร้อยอ่า อันนี้เราเลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้นโอเค แล้วก็มาตรงครับที่คำว่า Tango นะครับ แล้วก็กดมุมซ้ายบนนะครับอ่าโอเค เสร็จแล้วเราก็มามาตรงนี้ ก็คือ A R W A เข้าไปครับ A เอ่อ A I R W A Y S ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมุม ขวา แถวที่สี่เอ้ยเดี๋ยวนะ หนึ่ง สี่แถวที่ห้าเข้าไปครับอ่าตรงแถวที่ห้านะมุม มุมขวาแถวที่ห้านะครับอ่าครับ โอเคเสร็จแล้วเรามาดูที่ simbrief ทีหนึ่งว่ามันให้เขาเอ่อใช้อะไรก็คือ หกก็คือ y หกนะครับ ไปที่ y y หกนะครับแล้วก็ใส่เป็น y หก อ่า อ่า อ่ามันบอกให้ใส่ y หกใช่ไหมครับแล้วก็เข้าเอ่อ M A R N นะครับ M A R N I นะครับอ่าแล้วก็กดใส่ลงไปนะครับเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด search ตรงนี้อ่า อ่าแล้วก็ไปที่ อ่าด้านซ้ายของเชียงใหม่ก็คือ บี ซี ซี นะครับอ่า นะครับแล้วก็กดตรง Export ตรงนี้ อ่าก็คือ A R แล้วก็ I I V A L นะครับ มุมขวา สุดนะครับอ่าเข้าไปนะครับ ตรงนี้อ่า เสร็จแล้วเราก็เลือกรันเวย์ที่เราจะลงก็คือ ไอ แอล เอส ก็คือ สามสิบหกขีด Z กับ Y เข้า Y มันก็จะเอ่อ มันก็ได้แบบแบบสั้นกับแบบ แบบยาวนะฮะ มันแตกต่างกันผมก็ ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่ผมก็รู้เอ่อนิดหน่อยๆอะไรนะฮะอ่า เรากดไปที่รันเวย์สามสิบหกนะครับอ่า เสร็จแล้ว เราก็หา คำกี้นี้นะครับ อ่าแล้วคือ เอ็ม อาร์ เอ็น สอง เอ นะครับ เพราะว่ามันจะ ไม่เหมือนเอ่อไม่เอ่อ ก็ มันจะย่อเหมือนคำเมื่อกี้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือคำย่อนะครับ เอ สอง ตรงนี้นะครับอ่า เราก็เข้าไปที่ เอ็ม เอ เอ่อด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายก็คือ แถวที่ห้านะครับอืม ตรงนี้นะครับอ่าโอเค เราก็กดไปตรงนี้เราไม่ต้องกดนะครับอ่าแล้วกด search ไปเลยครับอ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราเดี๋ยวเรามาจะเลื่อนดูเส้นทางกันนะครับอ่าว่าถูกต้องไหมอะไรไหมนะครับ ผมก็จะหมุนขยายไปที่ สี่สิบ นะครับตั้งแต่เริ่มยาเริ่มเปิดตัวนี้นะครับ ก็คือ ซี เอส ที อาร์ ตัวนี้นะครับ ดำนี้นะครับ จะบอกความสูง ว่าความสูงเท่าไหร่ลบเท่าไหร่นะครับมันมีลบกับบวกนะฮะอืม ลบก็คือว่าให้เราอยู่ระดับความสูง ที่ ที่มันมันจะหมดให้ว่าเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อย่างเงี้ยตัวอย่างนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟีตอ่าโอเค ความเร็วก็คือ สองสองศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะครับอืม ผมก็จะคำนวณมาให้นะครับอืม อ่าแล้วก็ไล่ดูนะว่าเส้นทางมีอะไรขาดผิดไหมอะไรไหมนะครับ อ่า นี่เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นทางขาดนิดหนึ่งอ่าขาดนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยถ้าแบบว่าเห็นว่าเส้นทางขาดนะครับแล้วกดเคลียร์ก็คือ ซี แอล อาร์ คลิกซ้ายนะครับทีหนึ่งแล้วก็กดลบครับอ่าเรียบร้อย แล้วก็จะตอบเส้นทางให้เห็นไหมครับอ่า โอเค ก็ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปที่ iPad ที่จริงอืม เมื่อกี้ที่ผมค้างที่ iPad ไว้นะครับอ่าเราต้องมาเติมน้ำมันนะครับใส่ลงไปนะครับ อ่าทีนี้เราก็โหลดอันนี้ใส่เข้ามานะครับ นี่ครับก็คือสุวรรณภูมิจากเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ หกจุดสามสี่ แล้วว่าไปนะครับ สามสี่ศูนย์ ความสูงนะครับ แล้วก็ เรามาที่ ที่เราที่รูปรถตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีทุกอย่างนะว่าเออเราจะเติมน้ำมันก็คือ แอล อี ตรงนี้นะครับอ่า แล้วส่วน ส่วนว่าใครที่ไม่มีอ่าอันเนี้ยโหลดคนเข้าไปได้เลยแล้วกดตรงนี้โหลดเข้าไปเลยนะครับแล้วกดตรงนี้ทีนึงเลยครับ คลิกซ้ายทีนึง อันนี้มันเติมจริงว่ะผิด เรากดไม่ได้ไม่ต้องเงิน อ่าโอเคเอาละเอาละเรากดทีนึงมันก็จะโหลดคนมาให้นะครับอ่า เสร็จแล้ว เราก็มาที่ น้ำมันตรงนี้นะครับแล้วก็กดโหลดอ่าหามันน้อยไปเราก็เติมไปชะเก้าพันตรงนี้ เก้าพันนะ เก้าพันสามแล้วกัน โอเคเราก็กด คลิกซ้ายทีนึงแล้วก็น้ำมันก็ใส่ให้แล้วโอเค อ่า เสร็จแล้วเราก็
Ladies and gentlemen from the flight deck, on behalf of myself, your captain, the first officer, and cabin crew, I'd like to take this time to welcome you aboard our flight.
ใส่น้ำมันเรียบร้อยใช่ไหม ครับ ทีนี้เรา กลับไปที่ เอ็ม ซี บี ยูนะอีกที นึงครับ
We're just wrapping up some paperwork up front here and waiting to see final numbers from the ground crew, then we'll be on our way.
มาตรงนี้ก็คือ init ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูกศร
Flight attendants will be coming through the cabin shortly with a very important safety briefing.
ลูกศร ขวานะครับ
We do ask that you give them your full, undivided attention as they review the safety operations of this Airbus aircraft.
แล้วกดตรงนี้ copy นะครับ มันก็จะ คำนวณมาให้แล้วคือ หกจุดสามศูนย์นะครับทับสาม
We do appreciate your business having you aboard this flight.
สามจุดหนึ่งนะ ครับ
If there's anything we do to make your flight any more enjoyable, please don't hesitate to ask.
แล้วก็ใส่นะครับ อ่า ถ้าเราไม่อยากเอ่อไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ
Welcome aboard.
ก็คือใส่กดตรงนี้ที่เป็นสีส้มนี่ครับ มันจะคำนวณน้ำมันก็คือ สามจุดห้า ให้แล้ว อ่า โอเค นี่นะครับ ก็คือใส่แล้วครับ อืม โอเค ทีนี้เรามาที่ เราจะใส่ที่ค่า วี วัน วี อาร์ วี ทู นะครับ อ่า ก็คือ แฟบ เราจะใช้แค่ แฟบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทับด้วย ตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้นะ ตรงนี้เขียวๆตรงนี้นะครับ เนี่ย เราจะใช้ up เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยนะ ก็จะใช้เป็น บนไม่ได้ มันอัพศูนย์ ไม่รู้จัก โอเค อ่า ทีนี้เราเข้ามาเนาะ แบบมันเลิกไปเลยนะ ลืมให้เนี่ย อืม โอเค ไม่เป็นไร อ่า จากนั้นเราก็ใส่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ขออภัยครับ อ่า ผมก็ใส่เป็น ดี เอ็น นะครับ ศูนย์จุด หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เขาว่าใส่เท่าไหร่ ผมจะใส่เป็นสักหกสิบแปดนะครับ นะครับ โอเค แล้วก็ วี วัน วี วัน ก็คือผมจะใส่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับนะ แล้วก็ ที่แต่ผมก็ใส่ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ความสูงก็คือผมต้องใส่ไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟีตนะครับ ฟุตเท่าไหร่ฟีตเท่าไหร่ฟุตเท่าไหร่ อ่า โอเคครับ อ่า ทีนี้เราก็ทำการเซตการเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ทุกอย่างครบข้อมูลนะครับ อ่า ไม่มีอะไรหลงตกหล่นนะครับ แล้วก็สำหรับ อ่า ใครที่แบบว่าบินแล้วก็เปิด วี โอ อาร์ ไว้ด้วยนะครับ เวลาบินว่าเราจะได้รู้ว่าระยะห่างจากเชียงใหม่เท่าไหร่ สองจุดเท่าไหร่เราว่าไปนะครับ มันก็จะบอกอย่างเงี้ยของพลภูมิเนี่ยมันห่าง เอ่อ มันอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ นะครับ ก็คือความสูงอย่างเงี้ย อ่า เอ่อ ถ้าไม่มี เอ พี ซี เราก็ปรับไปเลยว่าตามใจเราเลยว่าเราจะปรับเท่าไหร่ก็คือ เอ่อ อย่าง อย่างใน ในนี้เนี่ย มันบอกว่า เดี๋ยวนะ มันจะบอกว่า หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ย เราก็ปรับไปที่ หนึ่งหมื่น ก็ได้ หรือว่าจะให้มันออโต้ก็ได้ อ่า ก็คือเราก็ปรับไปที่ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม อ่า แต่ถ้าอยาก อยากให้ต่ายไปหมดเลย เราก็ต่ายไปเลย ก็คือ ก็สามหมื่นสี่ แล้วก็ติ๊กไปเลย มันก็จะตั้งไว้ให้ แล้วคือเราออโต้ไว้ให้เลย ใช่ครับ อ่า นะครับ อืม เสร็จแล้วเราก็มา อ่า ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้เปิดแล้ว อะไรเปิดแล้ว โอเค ตอนนี้สามตัวนี้จะเปิดตอนที่เราการทำการ ทิศออฟ กับเปิด เอ พี นะครับ ตอนที่อยู่ได้ระดับความสูงแล้วก็จะมีตัวหนึ่งตรงนี้ มันจะมี ซี โอ ขับไปพิมพ์มาว่า จี เอ็กซ์ อะไรสักอย่างให้ปรับอยู่ที่ ซี แอล ตรงนี้นะครับ อืม นะครับ เวลาดันนะคือดันแค่เฟกครับพอนะครับ ไม่ถึงโดไม่ต้องถึงโกก้านะครับ อ่า นะครับ อ่า โอเค ทีนี้เรามาด้านบนแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเปิดพวกนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้เปิดเป็น on นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น on นะครับ ตัวนี้ครับเปิดเป็น auto นะครับ
Flight attendants, arm doors and cross-check.
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ตั้งไว้ที่ off ก่อน แล้วก็ก่อนไปถึงรันเวย์แล้วค่อยเปิดเป็น on ตอนที่เข้ารันเวย์แล้วก็คือเปิดเป็น on นะครับ สองตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เปิดไฟแท็กซี่ตอนที่เราขึ้นไปที่รันเวย์นะครับ แล้วก็ pit belt ก็คือก็ on เหมือนกันนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ เอ พี ยู ก็คือตรงนี้
Once again, we'd like to welcome you on board. Your safety is our top priority, so we appreciate a few minutes of your attention while we demonstrate the safety features of this aircraft.
แล้วก็ on นะครับ แล้วตัวว่า เอ พียู เป็นสีเขียว
You can follow along with the safety information card in your seat back pocket.
นะครับ อื มอี มา มาสองเปิด
To fasten your seatbelt, insert the flat metal end into the buckle and pull on the strap to tighten.
on ทุกตัว เลยหกตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ
Lift the top flap of the buckle. Please keep your seatbelt fastened
อันนี้ไม่ต้องเปิดนะไว้เปิดกลางคืนนะครับ อืม
Seatbelt sign is off and have it visible to the crew at all Time.
เนี่ยนะ ครับตรงนี้นะครับ
Your life vest is in a pouch under your seat.
อืม
If instructed by the crew, tear open the pouch and place the vest and pull it over your head. Wrap the strap around your waist. Secure the buckle and pull the strap tight. As you exit the aircraft, place the vest by pulling down firmly on the red tab or pulling into the tube from both sides. A locator light on the shoulder will turn on automatically in water, and remember, never place the vest inside the aircraft.
โอเค
This Airbus A three twenty has eight emergency exits, two doors in the front, four window exits over the wings, and two doors in the back.
ตอนนี้ ไฟก็เข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหม
Each door is equipped with an evacuation sign that can be attached to the aircraft and used as a raft.
ครับ อ่า เสร็จ สีเขียวเรียบร้อย แล้วนะครับ
All exits are clearly marked with a sign overhead. If necessary, water level light is safety as help primary exit.
ใช่ ทีนี้เราก็มา แล้วเวลาบิดสตาร์ทก็คือตรง
Please take a moment now to locate your
นี้ นะครับ
exit and remember, if you need to
นะครับ แล้วก็สำคัญอย่าลืมเบอร์ ไอตัว
If there is a change in cabin pressure, four oxygen masks will drop from overhead.
เอ พี ยูบิดตรงนี้นะ ครับก็คือ
Pull the mask towards you to start the flow of oxygen.
มันจะใช้แรงบิดนะ ครับ
Place the mask over your nose and mouth, pull the elastic band around your head, and tighten the strap from both sides.
อ่าโอ เค แล้ว ก็กด หนึ่งกับสอง แล้วก็กดสตาร์ท ทั่วเหมือนเครื่อง
Even though the bags are not inflated, oxygen will be flowing.
อื่นทั่วไปนะ ครับอ่า
Be sure to put your mask on first before helping others,
นะครับ
and will let you know when it's
แล้วก็ถ้ามันเป็น หนึ่งเก้าจุดสองเนี่ยให้กดตัว B นะ
All your passengers and guests, make sure you're ready for departure.
ครับ มันก็จะเป็นสองเก้าจุด
Using help and secure your seatbelt is fastened.
แปดศูนย์ นะ ครับอืมเหมือนเป็นค่า
Your seat back is upright, your tray table is
พวกลมมากกว่า
and the away.
นะครับ อ่า
If you have any questions about the safety features of this aircraft, please don't hesitate to ask.
โอเค ทีนี้เรา ก็ วันนี้พี่ก็ขอจบกัน
Looking to return to
เท่านี้นะ ครับที่รับ
about our flight.
ชมนะครับ
And for
วันนี้ขอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
flight smoking and refreshment and
วันนี้สวัสดีครับ
time. For your convenience, this aircraft has three restrooms, one